ผู้หญิงก็ดีมาก ดีจริงๆเลยอ่ะ นี่ผู้หญิงเขาก็ไม่เอาแล้ว รับไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเลิกอย่างเงี้ยเหรอคะ
เลิก มันผู้ชายไม่ยอมไง
อืม
แค่นั้นแหละ ก็ชักปืนมาจากกางเกงแล้วเขาก็ยิงผู้หญิง พอยิงเสร็จเขาหันมาไหว้พี่
เขาพูดว่าอะไร
พูดว่า พี่จุ๋มผมขอโทษนะ ผมรักแป๋วมาก
อืม
แล้วพี่เห็นเลยเขาอีท่านี้
หนุ่มน้อยใจเมียลั่นไกดับสองศพ เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ในข่าวสดจุดเกิดเหตุวันนี้ค่ะ
แล้วผู้ชายก็เดินออกมาจาก อ้อมมาแล้วก็มายืนตรงเนี้ย ผู้ชายก็มาดูดูแต่ไม่ได้เซ็นอ่ะ
อืม
ก็ชักปืนมาจากกางเกงแล้วก็ยิงผู้หญิง พอยิงเสร็จเขาหันมาไหว้พี่
เขาพูดว่าอะไร
พูดว่า พี่จุ๋มผมขอโทษนะ ผมรักแป๋วมาก
อืม
แล้วพี่เห็นเลยเขาอีท่านี้
อ๋อ
พี่ก็วิ่งออกมาไปบ้านน้องชาย
อืม
ครับพี่วันเนี้ยก็คือว่าลักษณะเหมือนเขาจะมาจบความสัมพันธ์โดยการแบ่งแบ่งทรัพย์แบ่งสินกันนี่ใช่ไหม
น่าจะ
อืม
ถ้าเมื่อคืนนะไม่ไปนอนบ้านพี่อ่ะคงไปเมื่อคืนแล้วแหละ
อืม
อืม
อืมทีนี้เราก็ชิงไปซะก่อนแบบนี้
เขาทะเลาะกันมานานหรือยังครับคุณมีปัญหากันเนี่ย
เขาไม่ได้ทะเลาะกันนะก็เหมือนแบบว่า ให้ไปกันด้วยดีให้จากไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหมือนว่าแบบจะให้จบกันด้วยดี
ใช่
แล้วเรื่องเรื่อง
อืม
คือไม่ได้ทะเลาะ
เรื่องที่เขาบอกว่าเหมือนผู้ชายมีคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมประมาณนั้นแหละ
เหมือนผู้หญิงจับได้เหรอ
อืมอืม
จับได้เองไหมพี่หรือญาติไปบอกที่เขามีข่าวว่าเหมือนญาติบอก
เรา เราก็ไม่รู้นะ <chuckles>
อืม
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาก็ไม่เอาแล้วรับไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะเลิกอย่างเงี้ยเหรอคะ
เลิกมันผู้ชายไม่ยอมไง
อืม
แค่นั้นแหละ
พยายามตื้อขนาดไหนพี่ที่ผ่านมาผู้ชายยื้อไหมหรือว่ายังไงหรือขู่หรือ
เมื่อกี้เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นประมาณอาทิตย์เดียวเองนะ
อืม
ไม่ใช่ว่านานนะ
อืม
เออเขาก็ไม่เคยทะเลาะกันหรอกอืม
พี่โทษนะคะในท่าที่เขาเสียค่ะเหมือนเขาลงไปเหมือนจูบกัน
พี่ไม่ได้มอง <chuckles> พอเขายิงเสร็จแล้วเขาหันมาไหว้พี่แล้วเขาก็
อืม
เหนียวเขานะพี่ก็วิ่งแล้ว
อ๋อแต่ไม่ได้ยินตอนลั่นไกใช่ไหมคะ
ได้ยินสิ
อ๋อจังหวะวิ่ง
ก็พี่ก็พี่นั่งไงแล้วเขายิงผู้หญิง
อืม อืมอืม
แล้วก็หันมายิงเสร็จก็หันมาไหว้พี่ไง
อืมอืม
บอกขอโทษแล้วเขาก็ยิงตัวเขาเองพี่ก็วิ่งแล้ว
อืม
ผู้หญิงก็ดีมาก ดีจริงๆเลยอ่ะอืม
คิดว่าเขาก็คงสุดทนแล้วที่
ไม่มีอะไรหรอก
แสแสดงว่าสิบหกปีที่อยู่ด้วยกันมาก็คือไม่ได้มีเรื่องปัญหารุนแรงอะไรเกิดขึ้นเลย
ตัดสินใจเลิก
ไม่มีหรอกไม่อยู่กันสงบคือผู้หญิงเขาเขาแบบ เรื่อยๆแบบอะไรเขาไม่อะไรไงเขาแบบ
อืม
ยังไงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงอ่ะ
อันนี้ก็คงไม่ไหวแล้วที่บอกว่าตัดสินใจว่าเลิกดีกว่า
อืม ใช่
อืมคือตอนแรกอะกะจะจบกันด้วยดีถูกไหมพี่
ใช่ผู้หญิงก็พูดเพราะมากเลยนะโพสจะเอาอะไรเอาไปนะในบ้านน่ะพัดลมอะไรก็เอาไปแล้วเขาโพสเขาก็ขอที่นอนปิกนิกอ่ะ
อืม
อืม
แอลเขาบอกว่าเอาไปเถอะ
คือมีการแบ่งกันเป็นเบ็ดเสร็จละตอนนั้น
ไม่ได้แบ่งนะแต่คืออยากได้อะไรก็เอาไป
อ่า
ก็คือเมื่อกี้ที่มาเนี่ยนะคะหมายถึงก็ไปคุยกันว่าจะเอาอะไรบ้าง
ใช่
อืม
ก็อยากได้อะไรก็ขนไปพูดอย่างนี้ละกันก็มันก็ไม่ใช่มีของมีราคานะ
อืม
อืม
ไม่ใช่แค่แหวนเงินทองก็เป็นพวกผ้าห่มพัดลมอะไรอย่างเงี้ยอยากได้ก็เอาไป เออเนี่ยแล้วแอลก็เดินออกมา ผู้ชายก็เดินตามมา ช็อกเลย
มีญาติพี่สะใภ้ก็ยืนยันว่า <coughs> นัดมาเจอกันแล้วก็ฝ่ายคนตายผู้ชายอ่ะที่เป็นสามี ใช้อาวุธปืนยิง ยิง ยิงผู้หญิงตายก่อนแล้วก็ยิง ตัวเองตายตามโดยมีพี่สะใภ้ผู้หญิงประจักษ์พยานมีเห็น
อืม
นะครับในส่วนทางคดีก็ ความตายก็ ความผิดก็ระงับด้วยความตายของผู้กระทำผิดครับครับ
อืม
เรื่องปมปัญหาค่ะความขัดแย้งที่เขาตัดสินใจลงมือนี่คือเกิดจากอะไรอะคะ
น่าจะเป็นเรื่องผัวเมีย นะเรื่องผัวเมียครับ ลึกๆขออนุญาตให้ญาติตอบเลย
อืม
ครับ
อืม ก็ถือว่าไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก
ไม่ซับซ้อนครับ
แล้วอาวุธปืนนี่คือมีทะเบียนหรือเป็นของ
เบื้องเบื้องต้นไม่ปรากฏทะเบียน ไม่ปรากฏทะเบียนเลยเดี๋ยวส่งตรวจพิสูจน์ต่อไป
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube X และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ